ก่อนหน้านี้เราเราได้มีโอกาสไปว่ายน้ำนะแล้วก็ได้ไปช่วยโรง โรงพยาบาลสัตว์ต่างๆแล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากอะไรเงี้ยแล้วมีบ่อเต่าบ่อหนึ่งที่แบบ มันค่อนข้างมีความสำคัญมากๆมันชื่อว่าเกาะมันในครับมันเป็นจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งครับที่แบบมันไม่ใช่แค่บ่อเต่าแต่มันเป็นเกาะที่นกที่บินมาจากไซบีเรียต้องมาพักแล้วถ้าเกาะนี้หรือระบบนิเวศนี้มันพังลงอ่ะมันมีหลายๆอย่างที่มันสำคัญอยู่ตรงนั้นผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออถ้าเราจะเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกทั้งทีอ่ะเรามาเล่นเพื่อพวกเขากันดีกว่าชวนเพื่อนว่าเราเรามาเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกแบบ live stream กันเถอะ
นอกจากซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็จะฝากหมวกกับเสื้อนะครับไปร่วมประมูลด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็เดินทางปลอดภัยกันทุกคนครับ